โควต้าเอเชียปีนี้ก็ยังคงเป็น4ทีมครึ่งนะครับปีครั้งที่แล้วเนี่ยไป เพลย์ออฟนะครับอันดับ5ของเอเชียเนี่ยไปเพลย์ออฟนะครับกับทาง แชมป์ของโซนโอเชียเนียคือนิวซีแลนด์ปรากฏว่าบาห์เรนนี่แพ้นิวซีแลนด์ได้เข้าไปแต่คราวนี้เจอของหนักนะครับอันดับ5ของโซนอเมริกาใต้ สำหรับครึ่งทีมของเอเชียนะครับ ส่วนแชมป์รองแชมป์ของทั้ง2กลุ่มในรอบ10ทีมสุดท้ายนี่ได้ไปเลยนะครับ สมปองโอ้ ไปทำฟาวล์นะครับสมปองไปทำฟาวล์ซาดเอามูไคนี่
จังหวะพลิกไปแล้วนะครับ สมปองนี่ก็ลื่นด้วย นี่ครับตอกส้นมาของดัสกรและสมปองนะครับอยู่ด้านหลังมีมือเนี่ยครับไปดึงเอาไว้นิดหนึ่ง
หน้าตาของนักเตะโอมานนี่หลายต่อหลายคนนี่เหมือนกับมาจากทางแอฟริกาเลยนะครับมีหลายคน เปิดบอลมาครับเอาเกลานี่โดนมงได้ สุรัตน์ออกบอลมาให้กับสมปองปล่อยให้ดาสกรเอาไม่รู้กัน สมปอง ดาสกรสั้นเกินไปอีกแล้วนะครับ แต่บอลยังอยู่ที่จักรพันธ์ อดุล ธีรศิลป์เอาละครับลูกนี้หลุดไปสมปองสมปองทำไงลูกนี้ล็อกดีด้วยซ้ายเรียบร้อย1-0ครับโอ้โหสมปองสอนเหล็ก
โอ้โหลูกนี้ครับ ทั้งสนามลุ้นอยู่นะครับว่าสมปองจะยิงตอนไหนแล้วยิงลูกนี้นิ่มๆเลยครับผ่านมือของอาลีอัลฮับซีต้องชมทางธีรศิลป์แดงดาครับให้จังหวะแรกสวยงามมากครับโอ้โหเชฟเฟอร์นี่ ดีใจมากครับลุกขึ้นมาเลยครับธงไทยสะบัดแล้วครับขึ้นนำก่อนครับ1-0
เป็นประตูแรกในฟุตบอลโลกครับของสมปองสอนเหล็บดูครับ
ดูครับ โอ้ธีรศิลป์ลูกนี้นี่ครับไขว้ให้ตามสัญชาตญาณเลยครับให้จังหวะแรกไม่ล้ำหน้านะครับ มีเอากระดานี่นี่ห้อยอยู่แล้วดูครับเลี้ยงเข้าไปจ่อๆผ่านมือของอัลฮับซี่ไม่เหลือครับลูกนี้กล้าเนี่ยครับกล้าเลี้ยงเข้าหาอัลฮับซี่ครับตัวใหญ่แต่มุมเยอะนะครับเพราะว่าหลุดไปตรงกลางประตูเลย
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับทีมชาติไทย เป็นประตูในฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับประตูที่94ของทีมชาติไทยตั้งแต่เล่นมา10 ครั้งนะครับ เอาละครับตอนนี้สมปองมีชื่อจารึกไว้แล้วแล้วก็ยิงอาลีอัลฮับซี่นะครับผู้รักษาประตูจากพรีเมียร์ชิพวีแกนแอตเลติกด้วย
ครับ ครับ อัลฮับซี่ในวันนี้เจอสมปองนะครับนัดหน้าวีแกนนี่จะไปเจอแมนซิตี้นะครับเจอกับพวกเอดินเซโก้
โอ้โหต้องชมเลยนะครับความนิ่งของสมปองแล้วก็ต้องชมทางธีรศิลป์ด้วยที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ
ครับ โอ้
แม่ไม่มองด้วย
สมปองนี่ฟอร์มดีตั้งแต่เกมแรกที่เจอกับออสเตรเลียแล้วนะครับ เกมนั้นนี่ก็เป็นคนตัดบอลขึ้นมาแล้วเปิดให้จักรพันธ์แก้วพรหมแล้วเปิดให้ธีรศิลป์อีกทีหนึ่งครั้งนี้ยิงเองเลยครับ นี่ครับพยายามถ่ายบอลให้ผู้เล่นโอมานขึ้นมาไล่บ้างนะครับเพราะตอนนี้เรานำแล้วแต่โอมานเองก็ยังคุมโซนนะครับ อย่างบาเชียเองซึ่งเป็นตัวสร้างสรรค์เกมบุกนี่ก็ยังไม่ขึ้นมาไล่สูง
ครับถ้าเกิดทีมชาติไทยได้เข้าไปเล่นในรอบ 20 ทีมสุดท้ายเนี่ยรอบ 10 ทีมสุดท้ายเนี่ยแข่ง 3 มิถุนายน 2012 นะครับ มาครับเอาฮอสนี่จะไปเองได้ยังไงติดจักรพันธ์ครับ
ครับ4คนนะครับยืนขวางอยู่แล้วจะโต้แล้วครับ
เอาครับวางบอลไปโดยดัสกรให้กับธีรศิลป์เอาครับธีรศิลป์หลุดเข้าไปธีรศิลป์ลูกนี้ได้บอลโอ้โหแล้วก็ยิง 2-0สุดยอดจริงครับธีรศิลป์แดงดาลูกประตูใน2เกมติดต่อกัน
โอ้โห ครับต้องชมความแข็งแกร่งของธีรศิลป์นะครับและต้องชมคนวางดัสกรทองเหลาครับวางได้เฉียบขาดมากครับเล่นนี่รู้ใจกันนะครับเพราะเล่นเมืองทองเหมือนกันขยับหาที่ว่างได้เปรียบดูครับจังหวะโต้ เป้าเดียวนะครับถอยเดียวแล้วทำได้แล้วดูวางมาที่ตามช่องครับอาบูลาชีไล่ไปทันแล้วเนี่ยครับโดนชนแล้วไม่ล้มครับแล้วยิงเฉือนนิดเดียวครับโอ้โหหนีตัวเอาครับซี่ 2-0 แล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าสมองล้วนๆนะครับดูครับ
โอ้โหดูครับ
โอ้โหชั่วโมงนี้
คือจังหวะกระแทกเนี่ย ทางธีรศิลป์ตัวบางกว่า
เอาครับสุชาวเปิดมาสุรีมง ชาตรีมาทางด้านขวาจักรพันธ์มาครับที่สุรีทดเวลา4 นาทีครับเอาครับตอนนี้ทีมไทยทำได้อีกไหมดัสกรลูกนี้ล็อก จังหวะสุดท้ายโดนกระแทกครับ เสียบอลไป
โอ้โหแล้วดัสกรในลุกขึ้นมาแล้วมาเสียฟาวล์นะครับวันนี้นี่ขยันมากครับดัสกร
ผู้ตัดสินให้เอาบอลไปวางไว้นะครับให้นิ่งๆก่อน เอาครับตอนนี้เวลากำลังจะหมดแล้วเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วนะครับทด4 นาที เปิดบอลยาวขึ้นมาเอาละครับเอาฮอสนี่โดนสกัดได้สวย บอลอยู่ที่สุรัตน์ ให้มาลูกนี้ชาตรีให้สุรัตน์ออกบอลมานิ่มๆครับสุรีพี่น้องสองคนช่วยกันประคองครับสุรีให้สุรัตน์ สุรัตน์ให้สุรี สุรีเปิดมาลูกนี้โอ้เข้าเรียบร้อย 2-0
โอ้โห จังหวะมงนี่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับชาตรีฉิมทะเลนี่มีโชคด้วยครับ
นี่ครับ ลูกอากาศเนี่ยคือเครื่องหมายการค้าของชาตรี พูดยังไม่ทันขาดคำมาแล้วครับ
โอ้โห คือมงไปนี่มีนักเตะโอมานมาสะกิดบอลเข้าประตูไปด้วยนะครับ โอ้โห นี่ครับ สุรี รัดเล่นกันด้านข้างนะครับ และนี่ครับตรงกลางมีชาตรีเปิดมาพอดีครับหม่งลูกนี้นี่ไปโดนทางอัลฟาซี่นะครับจังหวะสุดท้ายเข้าประตูตัวเองไป
โอ้ ต้องบอกว่ามีโชคผสมนะครับแต่ว่าตอนนี้ 3-0 ไปแล้ว
คือลูกนี้ถ้าอัลฟาซี่ไม่มาในบอลก็จะผ่านหน้าประตูไปนะครับโดนไม่เต็ม
11 ตุลามากันแต่เนิ่นๆนะครับที่สนามราชมังคลาไทยเจอซาอุดิอาระเบียนะครับรับรองสนามแตกแน่
ครับมาต้อนรับแฟรงค์ไร้กาดด้วยนะครับคุณซาอุดิอาระเบีย
ชั่วโมงนี้จะเป็นแฟรงค์ไร้กาดจะเป็นใครมาเนี่ยไม่มีกลัวครับทีมชาติไทย
ครับ
ถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับเล่นได้หล่อทุกคนครับ โอ้มาอีกแล้วโอ้โหมาทัศรีแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วจังหวะนี้จะชาตรีจะทำชิ่งให้ หมดลูกครับโอมานวันนี้
โอกาสเข้าทำตอนนี้ทางโอมานเองเนี่ยที่เสียลูกที่3นี่เพราะว่าเอาหน้า4คนขึ้นมาค้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเสียบอลตรงกลางนี่เท่ากับว่าด้านข้างจะหายหมดเลย
ดัสกอน โอ้ทำชิ่งกันเนียแล้วครับตอนนี้ทำอะไรดูดีไปหมดเอาช้าไปนิดนึงสุภชัยชมไม่ได้ ขึ้นมาบ้างแล้วครับตอนนี้ บอลมาอยู่ที่หมายเลข10ฟอร์ซี่บาเซียยอดเข้าไปลูกนี้เอาฮอสซี่โดนสกัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โหสุชาวโอ้มาช่วย
ลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับพอเห็นพักอกนี่มาดักเลยครับ
เอาฮาดรีครับ ไหลเข้าช่องมา เปิดเข้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ฮอสซี่หมุนเข้ามาโดนสินทวีชัยออกมาคว้าไว้ได้สวย
โอ้แล้วเจ็บด้วยครับเจ็บด้วยครับโดนเหยียบไปที่มือครับทางสินทวีชัยโอ้แต่ถือว่าปฏิกิริยาในการออกมาตัดเร็วมากนะครับอาวัสนี่นี่จับบอลยาวไปด้วยจ่ายเจาะตรงกลางนี่ครับทะลุมาได้แล้วจับบอลแรกที่เผื่อยิงเลยนะครับแต่แรงไปนิดนึงครับแล้วสินทวีชัยออกมาถึงพอดีเลย
โอ้โห ตอนนี้เข้าสู่นาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาแล้วนะครับ ทีมชาติไทยชนะแน่นอนครับ แล้วก็ตอนนี้จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราว
ครับ ก็จะเจอกับโอมานอีกครั้งในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีหน้านู่นเลยซึ่งจะเป็นนัดสุดท้ายด้วยนะครับ
นี่ถ้าเกิดจะพัดจับผูเข้าเป็น4ทีมหรือทีมที่5ในของเอเชียไปเล่นที่บราซิล 2014 ได้เนี่ย จะได้ค่าเตรียมทีม1ล้านแล้วแมตช์ละ1ล้าน US นะครับทั้งหมด3แมตช์รวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยถ้าได้ไปบอลโลกเนี่ยได้เข้ากระเป๋าแน่ๆเนี่ย4ล้านเหรียญดอลลาร์หรือว่าประมาณ120ล้านบาทนะครับ
ครับ
โดยแชมป์บอลโลกสเปนที่ผ่านมาเนี่ยได้30ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ900ล้านบาทครับ
<laughs> นี่ครับ โดนย่ำไปนะครับจังหวะออกมาบล็อก โอ้วันนี้ เล่นได้สมบูรณ์แบบครับสินทวีชัย
ตอนนี้เชื่อว่า คนไทยทุกคนครับกำลังร ลุ้นนี่ครับคุณอนุชานาคาสายผู้จัดการทีม อาจจะลุ้นเลยครับว่าเราจะมีโอกาสได้ไปรอบ10ทีมสุดท้ายเอเชียเหมือนในปี 2002 อีกหรือไม่นะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมชาติไทยถล่มทีมชาติโอมานไป3-0ครับสมปองเสาเลธีรศิลป์แดงดาและชาตรีฉิมทะเลยิงคนละ1ประตูให้ทีมชาติไทยเก็บ3คะแนนแรกในฟุตบอลโลกรอบ 20 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับ
ครับก็เท่ากับว่าลงสนาม2นัดมี3คะแนนคืนนี้เที่ยงคืนนี้ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็จะเป็นซาอุดิอาระเบียพบกับออสเตรเลียในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับวันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วครับคุณโยธินอารีการเลิศผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันที่11ตุลาคมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Niggas in my grill tryna phase me. Niggas in my grill tryna phase me.